ตอนนี้
อาตั้ง เออ
เราถ่ายวอล์กนะคะถ่ายวอล์ก
ตายวอล์กตายวอล์กเอ
อะไรนะคะ F เรา F เรา
นี่
F เกิดเท่าไหร่คะ
นี่ค่ะฟรี
บอกเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
อ๋อก็มีหัว300นะคะเขาจะใช่เขาจะเปิดร้านแล้วนะเรียกเพื่อนมาต่อได้เออเขาจะต่อแล้วนะคะ
จริงไหม ชื่อร้านอะไรคะ เอา สวัสดีค่ะ
เห็นดู
วันนี้รายการไปเวนกันค่ะเราจะไปไหนมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะจองตั๋วรถไฟทันไหมค่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่เห็นดู เราอยากเล่นเลย
เราจองตั๋วรถไฟทันไหมเอ่ยถ้าไม่ทันค่อยดูนะคะว่าถึงไหม
จะไปทันตำปืนอ่ะ
เฮียลืมว่าใช้เหรียญแล้วติดออก
อ๋อเจ๊ชอบใช้บัตร แน่เลย
ค่ะตอนนี้เราได้อะไรเราได้ตั๋ว
ตัวแล้วตรงไหนนะ
แล้วประเด็นคือ
ยืนค่ะ
ยืนค่ะ
ถูก ใช่98 บาทปะ
ยืนทำ
ใช่ไหม โหกินมาก อ๋อแต่อาจารย์จะออกตรง
โกโก้สระบุรีค่ะ
ตั้งตรงนี้แล้วหล่นตุ้มเนี่ยยายายาคือมันลุ่นแบบนี้มันเคยรุ่นแล้วมันเลยของฉัน
มานี่ นี่ โกโก้สระบุรีค่ะ
ติดตึกติดไรสงกรานต์ เอ้ยดูเครื่องบินด้วยเลย ไม่มีแล้ว
เปลี่ยนที่นั่งค่ะเพราะเมื่อกี้มีคนมาเอาที่เก่าเราก็เลยต้องย้ายไปไหนคะ
ไปสระบุรี
เอ้ย แล้วค่ะ
ตอนนี้กูซื้อเอง
ไปค่ะ ถือเลยถือเลย
ไทย
I'm here.
สระบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารการรถไฟแห่งประเทศไทยผู้มี
อีกฝั่งหนึ่ง
เอาต้องรอให้ลงไปก่อนเหรอ
โอกาสให้บริการท่าน
เราต้องลงฝั่งนู้นเอามันลงไม่ได้ฝั่งนู้นเป็นสะพาน
ไม่ได้ ไปเดินตามเขาไป
เดี๋ยวนะ
สระบุรีแล้วครับ
นักท่องเที่ยว
เราต้องเรียนแบ็คแพ็ค1 วันค่ะ ฉ่ำมาก
เฮ้ยแม่
วัยรุ่นตรงเช็ค
มาสนใจ เยอะ
นั่งไปแล้วค่ะ
ไม่เคยเที่ยวเว้ย มีอยู่นะมวกเหล็ก ขับแต่รถอย่างเดียว
แล้ว ลูกเมกาลาดเมคลี ลาดสดเมคลีเรนมากับมือ ยังไงเอิญนะ แต่ก็คือไปยิบห้องก็พิษ
ผมก็ตก
<laughs> นี่นางแบบหนึ่ง
สวยสวย
ยังไง
สวยสิสวยเอาทางเมื่อกี้แบบ
กว่าจะถึงที่พักนะคะนี่
ถูกแต่เอาหน้ากลับมาหน่อย
สองแถวคันนี้นะคะเป็นของเราแล้วค่ะ
แต่ถ่ายรูปกัน3 คนอ่ะตรงนี้อุ้ยก็มึงก็ทำมา สวยด้วยค่ะ เหลือเยอะ
ขอบคุณนะคะ
ชอบ
ชอบ
energy นี้ energy
เลิศ อุ้ย
อ๋อค่าบริการ102รอบไม่กูไม่อยากกูกลัวมึง
ทุกคนเกิน
เฮ้ยเดียวอยากถ่ายรูปเร็ว
เฮ้ยเลิศอ่ะเลิศอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ใครเลือกที่พักคะ
นี่ค่ะ
เออ
อีจิ๋วส่งมาแต่ว่า
ไม่เขาให้ถอดด้านนอกเปล่าห้องเชี่ยตะนุ่งก็ตอดตะนอกนะ
ได้ได้
แต่เด็กไม่รู้จักหวันเอารองเท้าก็ว่ามึงเด็ดอ่ะ
ทุกได้ละ
ออกสื่อด้วย
สุดาออกสื่อ
นอนชิดได้
มันชิดฝั่งนี้ว่าฝั่งนี้ตัง
อุ้ย
เห็นจานเล็ก3จาน
ได้
ข้าวผัดหมูกรอบของกูข้าวผัดหมูกรอบจานนึง
ข้าวผัดหมูกรอบโอเค ข้าวผัดหมูกรอบมีใช่ไหม
นี่
อันนี้ข้าวผัดหมูกรอบ
ได้ครับ
ข้าวผัดทะเล
ข้าวผัดทะเล
ต้องเขียนไหมคะหรือว่าสั่งได้เลย
เออ ดี ดีดีนะคะ
นี่นะคะคือมาดูบรรยากาศเฉยๆแล้วเราก็กลับไปกินข้าวเพราะตอนเที่ยงเรายังไม่ได้กินข้าวเลย ถ้าคือฉ่ำเกินใส่มาทำไม นี่เราเริ่มเลย
เราเปียกเราเปียกชุดนี้เราไม่ได้ขี่ชุดนี้เหรอ
เราขี่ชุดนี้ก็เปียกชุดนี้เราขี่
ใช่ไม่เป็นไร
ใช่เราขี่ให้เลยนะเพราะกูไม่มีชุดแล้วไม่ใช่อะไรหรอก
ฟิวมึง
น่ารักอ่ะมึงทำไมเราน่ารักจังวะ
เรา happy ไงมึง
ทำมองไหมโอ้ยลูกนี่ลูกนี่โอ้ยลูกใช่ฉันชอบกินมากนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
กอลอนแกงอินสระบุรีย่าเจอกัน
กลัวมึงไม่กลัวกันเลยเหรออีจุ๋มไม่กลัวเลยเหรอวะ
กลัวไม่มีต้องกลัวเลยมึงมันสนุก
ไม่อยากให้มันล้ม
ต้องเปิดใจ
เปิดแล้วแต่
ไม่ถ้าไม่อยากล้มนั่นแหละแต่ยี่ในกลัวไง ต้องไม่กลัว
เปิดใจรับฟังอาจารย์ลูกไม้บอก
ล้มไม้เจ้าเนาเนา
ถ้ามันคว่ำมาเอามันติดนั่นนะ ไม่น่านะไม่น่านะ น่าจะ advance เกิน
ถ้ามันเอียงเกินอ่ะจ้วงเลย
เออ ทำไมมือพายกูดูไม่มาตรฐาน ว้าย ว้าย เยี่ยมมดแมงคาเท่ของแท้
โอ้นี่แหละนุกแบบนี้เลยนุกกูชอบแบบนี้กูชอบแบบนี้ ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว ชอบชอบชอบอุ้ยอยากได้แบบนี้เยอะๆอ่ะแบบนี้สนุกน้ำเล็งๆอ่ะ ว้าวเขาอย่างสูง ว้าว โอ้ยติดอุ้ยติด เออเออ ถูก
ไปซ้าย ซ้ายหน้าซ้ายหน้า ขวา ขวา ซ้าย
ดิบดิบดิบไม่เป็นไรดิบเอา
รีบทางไหน
ขวาเอาไปหมุนอีกแล้ว
เอออ่ะ โอ้ยอยากเก็บดอกไม้เนี้ย
ซ้ายก็ได้ซ้ายมันจะง่าย
ขอบคุณครับ
ดันให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ว้าย
อ่ะเดี๋ยวกูดันให้
ก็ได้อุ้ยอย่าลงอย่าลงเดี๋ยวมันเผื่อมันลึก
ไม่จะไม่ได้ลงจะดันให้เฉย
กลัวกลัว
ๆมันเราพายแบบถอยหลังบ้างไหม
หรือว่าเราถนัดการพายหันหลัง
อย่า advance เกินเหรอ
พี่ว่าเราไปด้วยกันได้สอง
บอกพูดไปเลยก็ได้ เราเน้นลิฟต์อยู่แล้ว
ให้พี่ก็เอามาเดี๋ยวเราไปก่อน
ไปค่ะ แล้วก็คือเราสุดท้ายเลยจบ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เก็บดีๆ
ยังไม่ทันได้ใส่เลย
เก็บดี
ช็อตนักช็อตหรือเปล่า นักช็อตหรือเปล่าคะ
เราล่องแก่งเสร็จแล้ว
หนูชอบช็อตหรือเปล่าลูกจะตีนะคะ
หนูค่ะ
เออเอามาเก็บใส่
หนูค่ะใส่เลยไปไหนต่อ ไปขี่ ATV ค่ะ
ทุกคนอยู่แล้ว
เป็นค่ะ
หนูเป็นค่ะแต่ว่าเพื่อนยังไม่ค่อยชับ
ไม่ค่อยชัวร์
มันไม่ล้มมันไม่ล้ม มันจะต่างกับมอเตอร์ไซค์นี่นะเร่งอย่าเพิ่งเร่งนะอย่าท่วม ขับไปข้างหน้าก็คือเร่งละก็คือเบา จะออกนอกทางเบรกค่ะซ้ายขวา เวลาขึ้นเนินเราก็เร่งใช่ไหมเวลาลงเนินให้แตะเบรกด้วยแค่นั้นแหละรู้แค่นี้
เก่งมาก รอด ขี่ไม่ได้ค่ะหัวแข็งเหมือนกับสามล้ออีดอกยิบรัดได้ต่อเดียว
โลกให้พี่สาวขับ มึงแต่ทำไมมันหน้าอีข้าวเกี๊ยวมันโตนอ่ะ
อ้าวข้าวเกี๊ยวอะไรกันเนาะ
ไม่มันหน้าอีข้าวเกี๊ยว
เออ สาวทุ่มที่แต่ว่า
สาวรถนี่ก็โอเคไปนะ
ไปได้ไหม
โอเค
เอาไว้ทุกคน ยอดได้ไหม เอ้ยเก่งอ่ะ เก่งเกินกูกับ3 โลยังไม่จับเลยอย่าเจ้าหากลับกูว่าพลัดลงกันเดี๋ยวยันแม่ เอาไหมอ่ะ
เก่งมากเก่งมาก
เอ อตัดเหล็กอะไรทางนี้เลยทางนี้ โอ้ยทุกคนมันดีมากนะแต่ว่ากูขับไม่ได้
อ๋อมันน่าจะวนรอบอันนี้แน่เลยว่ะ
กูขับไม่ได้ไง
ตอนซีเรียส
เออไม่รู้เออจอย เราไปกินชานมอ่ะคือแบบ อยากโกนวิวกี่นะพี่สาวค่ะโอ้
ถ้าใครรู้ตรงเนี้ย
มาทำกิจกรรมกับพี่สาวค่ะ
โอ้ยไม่ได้ดูทางเลยทีเดียว
อุ้ย
สองนิ้วสองนิ้วเดี๋ยวพลัดเนาะมึงมันขับเหมือนขับในสวนยางอ่ะพูดอย่างนี้นะ
นี่ด้วนกับปลัดอยู่เนี่ยว่าเดินเก็บยางกับดุดโกนอยู่ เอาได้มาครับ เออ
จบ
Make me play Make me harder Make me
Make me lose my brain Make me water
brain Make me harder แต่ตอนเนี้ย ชานมหนึ่งแก้ว ขอ ขาดน้ำตาลเกิน ไม่มีแรง
เขาพาไปในซอยนั้นเหรอ หรือพากลับเลย
ครับ นาวาพิซซ่าผ่านรอบเหลซะ เหลส่งว่า ไปทางไหนต่อตามเลย
เช่าเรื่องนี้เลย
อุ้ย
ว่าใครรูปอ่ะ
เดี๋ยว
ทีวีไปแคปยาง
ว้าจิตสครับเก่งโดน
ของเช้าหรือเช้าก็บอกโลลูก บนจอยเนาะ ไม่ตอนนี้โอ้พวกเราเกี่ยวไม่ก้าวเสียเลย เข้าใจฟิวไหมถ้าไม่จบไปก็ต้องเกี่ยวไม่ก้าวเสียตอนเนี้ย
เมื่ออยู่เกียนเด้งตลอดเส้นทาง
เออใช่
สองขาเสื้อมา แต่ก็ เสื้อมุกไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปกี่เอทีวี น้องหมาเอออย่างอีกเลยอีกรอบเลยโอ้ เฮ้ยไบเกอร์สาว ไบเกอร์สาว บ๊ายบาย
แต่นะคะก็เลยเดี๋ยวเราจะ
อาบน้ำแต่งตัว
ซอยใหม่
จอย รออีกหนึ่ง2 วันเองอ่ะพรุ่งนี้ก็กลับแล้วอ่ะ
จริงเร็วเกิน
เดี๋ยวกลับไปตัดคลิปนะคะ จะรีบลง อะไร ทำตัวให้แห้งเปลี่ยนเอาฟิตไปหาอะไรกิน คือแบบเหนื่อยเกิน แสบจมูกอะรู้สึกแบบ
อ๋อ
<laughs>
งำงำ
นี่นะคะไป
จริงเหรอ
อุ้ยเชี่ย
ลกเหรอตัวแม่สิแต่ว่า
ไหนทำ work หน่อยทำ work หน่อย มาซื้อกระดุมร้านคุณยาย ได้มาเยอะเลยค่ะ
กินดู
ก็ ไม่มีชา จบไหม เชียร์ พี่จะบอกได้เด็กชาสักทีไข่มุกมีไหม ไข่มุกมีไหมเอ่ย พี่สาวทำอะไรคะ สักหนึ่งแมต เนาะคนรอ นี่คนมาถ่าย
คนรอกับคนเต้นกันใช่ไหม
เออเนี่ยคนเต้นก็คือ
ไม่ช่วยเลยต่อต้า
อยู่แต่คน
แต่มันไม่ช่วยจริงแต่
นี่ นี่ปัดนี้
ฉันอยากอะไรแบบแหลก
ลังเกื้อนเลยนี่ลังเกื้อนกันยังนี่บ้านนี้กันยังนี่เลย
ๆตู้ไม่เข้าใจฉันกินตึ้ง
ไว้ กลางคืนแล้วค่ะ ไม่มีค่าแดกค่ะ
เลยนุ่ง
อันนี้คืออาหารแคมปิ้ง
ไปนู่นไปกินตรงนู้น
ดึงให้มันดึงแต่เดี๋ยวกันมันก็อะไร
กูตู้ได้ละ
มือนี้
มันจะได้ ยบเยอะ
นะ
วันนี้ค่ะ
บูท
พริกเข้าตานะคะ
พี่สาวน้อยเลสโก้ค่ะ อุทยานอะไรนะอุทยานเจ็ดสาวน้อยถึงแล้ว
เอาปากอะไร
ฝากเราฝากยินเลยพี่แต่ว่า
แล้ววันนี้ไม่ทาน
คนก็เยอะนะคะเพราะว่าแบบวันหยุดไงพี่สาวมันวันหยุด
มันมาไม่ถึงน้ำตกเลยเราไม่เล่นน้ำเลยอ่ะ
มันหยุดเข้าใจปะ
ถูก
เข้าอุทยานค่ะ คนละ20จะซื้อสมุดปั๊มหมด สมุดปั๊มหมดค่ะ
มึงนี่มานะอยากเล่นเหมือนกัน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
หรือเปล่ากูว่าแต่เธอก่อนฉันจะพาย
ปลาสวยมากนี่เลยละปลาเลยปลาชัดเลย ก็
มึงฝากถือ
ไปไหนคะ พาอีพี่สาวที่ขี้เกียจเดินมาเดินค่ะ บอกว่าอะไรบอกว่าเหนื่อย
โอ้ยกูชอบเหมือนมูเดินป่าเลย
ชั้น 5
อย่าตก ออกเร็วอย่าตก
ออกแนวมั่นใจว่าเดินได้เลยจะพายกระเป๋ามาแบบ
อย่างนี้นะไม่มีคนเลย
หนัก เกิน
ว่าแวะ
ไป
เอา เห็นหมดเลย
เอา คอนเทนต์คนละหนึ่ง
เอาได้หมดหมูอ่ะ
อะไรคะ
ใต้เปลี่ยนนี่กูก็
เออไป
น่ารัก ฮ่า ฮ่า
อะไรคะอะไรอันนี้คืออะไร
มันคือลูกยาง บ้านเขาไม่ใช่บ้านเรา
เอ๊ะ ฉ่ำเนาะ
สวยว่ะกล้อง
เราต้องถือไม้เนี่ย
ต้องถือไม้เซลฟี่ป่ะ
ใช่อุ้ยตัวเด็ดแล้วมันฉ่ำมาก
คันแลน
นี่ อุ้ย
โหสวยอ่ะ
นี่
ไปกันต่อ ชั้นที่ 5แล้ว
ไม่เดินกลับค่ะ
ไปกันต่อ
เดินกลับค่ะ
ชั้นที่ 6
บรรยากาศดีเกิน
ใช่ไหมจ๊ะ แต่ไปครับผมพี่นาย
ทุกคนเราจะมา เช็ดเกือบ ไม่ด่าค่ะ กูบอกเลย นาทีนี้ สวยเกิน
เค
ได้ค่ะ ได้ ขอบคุณนะคะ เอาเครดิตค่ะ
หมดสภาพ มานั่งสั่งน้ำ ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวรอบ่าย 2 5 นาทีรถออก
เย็นแล้ว
สถานีมวกเหล็กค่ะ ตอนนี้เรามาถึง ฉันบอก
นี่คือถ่ายอยู่ไหมนี่
ถ่ายอยู่ปืน
จะ
แต่ไม่ได้บอก
ถึงเวลาเร็ว ถึงเวลาเร็ว
ของเราไม่มึง
เฮ้ย เดี๋ยวดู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 ก่อน
ให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
อันนี้เข้ากรุงเทพ
อีดอกไม่ต้องกลับ
จริงเหรอ
น่ารักเกิน แมวนั่งรถไฟไปไหนไปกรุงเทพ
อ้วนมาก แม่กลัวกินปะ ข้างหลัง ยิ้มแบบไหนอ่ะยิ้มแบบ
ร้อนที่บาย นั่งตากแดด หยุดยาวเลย นั่งใหญ่ไปใหม่หยุดยาว
ดูหน่อยนะ ว้าย yummy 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 หยบหยบหยบ วัวเอาเป็นวัวชน ตั้งแต่เป็นวัวชน อันนี้เป็นไม่ใช่คนนะคะ เป็นวัวค่ะ
ไม่ไหวแล้วสภาพ
ไปอัดวิดีโอไปถ่ายใส่ในวิดีโอ
ไม่ถึงเลย ไม่มี ถึง เย้
นี่ของฝาก
ของฝากครับ
แต่จริงๆอยู่เก้า
โอ้ บายบายแล้ว กลับ ถึง กลับบ้านเราไม่ใช่